ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายสันทัดแสนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดในการนี้นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการต่างๆดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการพัฒนานวัตกรรมเกษตรและอาหารปลอดภัยกลุ่มนครชัยบุรินทร์ ซึ่งส่งเสริมกิจกรรมการยกระดับมาตรฐานและการจัดการฟาร์มตามมาตรฐานฟาร์ม จี เอฟ เอ็ม ณ ฟาร์มแพะลูกพ่อบ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาลงพื้นที่ติดตามโครงการยกระดับขีดความสามารถการท่องเที่ยวและผลิตภัณฑ์ไหมนครชัยบุรินทร์ ซึ่งส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพการผลิตไข่ไหม ณ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ต่อจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาติดตามโครงการยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัยนครชัยบุรินทร์ ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมกิจกรรมการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นให้กับผู้สูงอายุ ณ กลุ่มทอเสือกบ บ้านทำนบ ตำบลกันตวดระมวล อำเภอปราสาท เวลา สิบสามนาฬิกาติดตามโครงการยกระดับขีดความสามารถการท่องเที่ยวและผลิตภัณฑ์ไหมนครชัยบุรินทร์ในการก่อสร้างถนนลาดยางอัลฟาติกคอนกรีต สายสรสี่ศูนย์หนึ่งสาม แยกทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสองสี่ บ้านคนา ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ หลังจากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาติดตามโครงการพัฒนานวัตกรรมเกษตรและอาหารปลอดภัยกลุ่มนครชัยบุรินทร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสู่การทำเกษตรกรรมแบบยั่งยืน ณ แปลงต้นแบบนายสมควรคิดดีจริง หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านไทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์